มากูจะทำไร นี่ เอยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TooM Style นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเทคนิคในการสร้างกล้ามเนื้อ forearm ฉบับของตัวผมเองนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเนี่ยไม่ได้ฝึก forearm โดยตรงเลยแม้แต่ท่าเดียวนะครับผมหลักๆที่ผมฝึกเนี่ยผมจะฝึกเป็นท่า compound exercise มากกว่าโดยเฉพาะท่า compound ที่ผมหมายถึงเนี่ยจะเป็นท่าที่เป็นการดึงทั้งหมดเลยหรือว่าเป็นท่าที่จะต้องมีการถือน้ำหนักนะครับย้ำว่าถือน้ำหนักจำนวนเยอะๆนั่นเองครับผมยกตัวอย่างท่าที่ผมเล่นบ่อยๆเลยนั่นคือท่า deadlift นะครับผม deadlift เวลาผมฝึกเนี่ยผมจะใช้น้ำหนักที่เยอะมากเป็น100กิโลขึ้นไปจนถึงประมาณ200กิโลซึ่งแน่นอนว่าผมจะต้องใช้มือในการที่จะกำบาร์ตรงนั้นเนี่ยหนักมากๆผมเลยต้องใช้ forearm ในการรับแรงหรือใช้ในการกำบาร์เนี่ยค่อนข้างเยอะมันทำให้ forearm ผมเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะท่า deadlift เนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนฝึกนะถ้าเกิดอยาก forearm ใหญ่ๆนะครับผมส่วนท่าที่2นั่นก็คือท่า bent over row หรือว่าท่า barbell row นะครับผมแม้กระทั่งเป็นท่า row ต่างๆที่มีการจับบาร์แล้วดึงเข้าหาตัวแบบนี้นะครับผมโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาผมฝึกเนี่ยผมจะฝึกโดยใช้น้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมอย่างเช่น barbell row เนี่ยผมยกประมาณ100กิโลนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างหนักมากมันทำให้ forearm ผมเนี่ยรับน้ำหนักเยอะมากและเทคนิคของผมคือผมเนี่ยจะเป็นคนฝึกโดยที่จะกำบาร์ที่จะแน่นตลอดเวลานะครับผมมันทำให้ forearm ผมเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะครับ barbell row ก็เพื่อให้ฝึกได้เลยหรือจะเป็นท่า row อื่นๆต่างๆนะครับผมส่วนท่าที่3นั่นคือท่า pull up นั่นเองแต่ผมเนี่ยจะ pull up ที่ค่อนข้างที่จะ advance มากกว่าก็คือผมเนี่ยจะมีการถ่วงน้ำหนักด้วยก็คือเล่นเป็นท่าเป็น weight pull up นั่นเองหรือถ้าเกิดคนที่เพิ่งเริ่มฝึก pull up เนี่ยตอนที่คุณเนี่ยไม่ได้ถ่วงน้ำหนักเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเรากำลังใช้ forearm เยอะมากแล้วพอตอนดึงเนี่ยหรือว่า forearm เนี่ยใช้หนักมากๆเลยนะครับผมมันก็จะปูดนะครับผมคนที่ดึง pull up ขึ้นได้หรือดึงข้อขึ้นได้เนี่ยมักจะมีการใช้ forearm ที่เยอะอยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยท่า pull up เนี่ยก็เป็นท่าหนึ่งที่ผมแนะนำทุกคนฝึกมากๆโดยเฉพาะถ้าเกิดอยากที่จะมี forearm ใหญ่ขึ้นหรือแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยแนะนำให้ถ่วงน้ำหนักด้วยเป็นท่า weight pull up นะครับผมส่วนต่อไปนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับตัวผมเลยนั่นคือการโหนบาร์นั่นเองนะครับผมเวลาผมฝึกนะครับมันจะมีวันหนึ่งที่ผมฝึกเป็น body weight หรือว่า calisthenics เนี่ยทั้งโปรแกรมเลยผมเนี่ยจะมีการโหนอยู่บนบาร์ตลอดทั้ง workout นะครับผมถ้าเกิดผมฝึก2ชั่วโมงหมายความว่าผมเนี่ยก็โหนบาร์ทุกๆท่าอยู่2ชั่วโมงนะครับผมมันจึงทำให้ผมเนี่ยมี forearm ที่ค่อนข้างที่ใหญ่ๆและก็แข็งแรงนั่นเองนะครับผมจากการโหนบาร์นั่นเองถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ฝึกอะไรขนาดนี้เนี่ยก็แนะนำเป็นท่าโหนบาร์เฉยๆก็แค่เพื่อนๆเนี่ย hang บนบาร์ค้างเอาไว้นะครับผมแล้วก็ปล่อยค้างไว้อย่างเงี้ยแล้วพยายามกำบาร์แน่นๆนะครับแล้วก็ค้างไปเลยประมาณเป็นนาทีนาทีนะครับผมแต่สำหรับคนที่แข็งแรงขึ้นแล้วเปลี่ยนมาเป็นแค่โหนมือเดียวก็ได้นะครับก็ค้างเอาไว้ก็ได้ใช้ forearm เนี่ยหนักมากๆเลยนะครับผมก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับผมส่วนท่าสุดท้ายนะครับผมนั่นคือท่า Hammer curl นะครับผม hammer curl ก็เป็นท่าที่เราเอาไปเล่นพวก biceps นะครับโดยเฉพาะ biceps มาด้านนอกใช่ไหมแล้วก็เมื่อเราเล่นท่า hammer curl เนี่ยมันจะโดน forearm มัดด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับผมก็จะฝึก hammer curl ด้วยนะครับในการที่เวลาผมฝึก biceps นะครับผมหรือแม้กระทั่งการฝึก biceps ท่าอื่นเนี่ยมันก็ใช้ forearm ไปด้วยแต่ว่าท่า hammer curl เนี่ยจะโดน forearm ที่ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าท่าอื่นนั่นเองนะครับก็เพื่อนฝึกได้เลยนะครับใช้น้ำหนักที่เยอะประมาณหนึ่งประมาณสัก 10 ครั้งถึง 12 ครั้งประมาณนี้นะสำหรับการเล่นท่า hammer curl นะครับผมโอเคนี่ก็เป็นเทคนิคของผมนะที่เอาไว้ฝึกการฝึก forearm นั่นเองนะครับผมซึ่งผมจะไม่ได้มานั่งเล่น forearm โดยตรงอย่างเช่นถ้าพวก wrist curl หรือว่า wrist flexion อะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ฝึกเลยนะผมจะเน้นท่าพวกนี้มากกว่าที่เป็นท่าที่เอาไว้ฝึกของโปรแกรมของผมหลักๆอยู่แล้วนะครับผมซึ่งอันนี้แหละมาทำให้ forearm ผมเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีเส้นเลือดที่ค่อนข้างที่จะชัดนั่นเองนะครับผมแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าฝึกแบบที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยแล้วไม่ค่อยพัฒนาเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะไปเสริมท่าพวก wrist curl หรือว่า wrist flexion เนี่ยต่างๆเนี่ยเพิ่มเข้าไปได้ด้วยนะเพื่อให้มันเจาะจง forearm ของเราเนี่ยโดยตรงมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ forearm เพื่อนๆเนี่ยจะพัฒนาดีมากขึ้นนะแต่ผมแนะนำว่าให้ฝึกในรูปแบบแรกที่ผมแนะนำไปก่อนนะพวกท่า compound หลักๆไปก่อนนะครับตรงนั้นเนี่ยมันทำให้ forearm เราแข็งแรงหรือว่าใหญ่ขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วค่อยไปฝึกท่า isolation หรือว่าท่าเสริมเนี่ยเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย